สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่เพปโซค่ะ แดม อันแหน่อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคำถามทุกคนมากเลยเนาะที่เข้ามาถามเรื่อง เอ๊ะ จะเรียกว่าถามไม่ได้ คือเขามาแนะนำให้เนาะก็ต้องขอบคุณ น้องกายไทม์ขอบคุณทุกคนเลย บางคนอ่านชื่อไม่ถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะ มาน้องกายไทม์แนะนำอะไรให้พี่เนี่ย น้องกายไทม์ อ่ะ
วิธีหาอาวุธ 6 ดาวง่ายๆคือการใช้ Black Card BC เปิดกล่องเอาครับ 30 รอบ 7,500 BC ได้การันตีแน่นอนและก็จะมีสำหรับแบบฟรีที่ต้องเก็บเอาจาก
ว่ะ
login รายวันซึ่งเดือนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่จะอยู่ 150-300 ซึ่งโคตรน้อยเพราะสุ่ม 10 ใช้ 2,500 แล้วอีกทางคือเก็บเศษอาวุธซึ่งให้ถึง 150 ไม่สามารถหาได้ตามปกติต้องรออีเวนต์อย่างเดียว ถ้าเล่นตัวละครที่ไม่เคยแตะให้ลองกดหยุดเกมแล้วดูแถวแถวมุมบนขวาจะมีการบอกวิธีใช้ skill คอของตัวนั้นอยู่ครับถ้าอยากดูตัวอื่นในทีมก็กดตรงรูปไอคอนได้เลยมันก็แสดงอย่างที่บอกไปข้างต้นตอนนี้มีตัวแบกคือ A21 ซึ่งดีแล้วครับเพราะอัปเดตน่าจะมีเซเลน่า S ธาตุมืดมาใหม่ซึ่ง สามารถเก็บเศษได้จากอีเวนต์ทำให้เป็น A21 ตอนนี้คุ้มมากครับสามารถนำไปซับให้เซเลน่าได้ดีเลยครับแถมอย่าลืมปั้นลิฟต์ A ธาตุสายฟ้าไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ไปซับพวก damage ธาตุทั้งหมดในเกมได้เลยแต่จะดีสุดคือสายฟ้าแต่ธาตุอื่นก็จำเป็นเช่นกันปั้นไว้ได้ใช้ยัน end game
นี่อันนี้ก็เป็น คำแนะนำของน้อง กายไทม์เนาะต้องขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์ให้คำแนะนำเรื่องการอัพ skill ของตัวลีฟหรือว่าอะไรเนาะแล้วก็การดู skill ในการเล่นหรือว่าอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็คือขอบคุณมากแต่ว่าเรื่องอาวุธ6ดาวเนี่ยคือ เราต้องหาจากกิจกรรมอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอะ ถ้าสมมติเปิดกล่องอะคือ คือมันไม่ได้ไง มันเปิดแล้วมันไม่ได้ตลอดเลยไง ก็เลยแบบว่ามีแบบวิธีอื่นไหม แต่ว่าเท่าที่เราเห็นอะมันมีตัวเศษอาวุธอะ มีให้เก็บนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาจากกิจกรรมไหน อันเนี้ยถ้าใครรู้เนี่ยก็คือบอกเขาได้เนาะ อันนี้เขาก็ขอบคุณน้องกายทามากๆเลยค่ะ อันนี้แสดงว่าเป็นสาวกคนเล่นตัวจริงเนาะ อันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคำ แนะนำ มาเนาะ อันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นตอง หรือไม่ก็ต้องเป็นคาบูชิโน่แน่เลย มีอยู่2คนนี้แหละ ไม่รู้เป็นใครอะนะ เดาเดา อย่าน้อยใจนะ <laughs> ถ้าทายไม่ถูก ตังอะเงียบไป แม่คุยกับ คนอื่นอยู่ นั่งเล่นเกมกับเพื่อน เลยไม่ได้ไปดู แล้วว่าคาบูชิโน่แน่เลย ยังไงก็ขอบคุณนะ จุ๊บจุ๊บ ตอบให้ จ้ะ ขอบคุณนะ จุ๊บจุ๊บ อ้าว อะไรเนี่ย จ้า ขอบคุณนะ จุ๊บจุ๊บ โอ้โห เลิศ หัวใจ หัวใจ หัวใจอยู่อันไหน ได้อยู่ อ้าว ตัวเอ็มมาทำไมเนี่ย คนเรามันก็ต้องแบบมีผิดพลาดบ้างเนาะ พิมพ์ผิด โอ้โห ทำไมทำได้อย่างนั้นเนี่ย เอ้ โอเค มาของน้องกายไทม์ ปรับก่อน ลืม VIP VIP น้องกายไทม์เป็น VIP ค่ะ <laughs> กายไทม์ ชื่อกายไทม์ใช่ไหม อ่านถูกหรือเปล่า ขอบคุณมากมากค่ะ อ่ะ ให้หัวใจไปด้วย เดี๋ยวโดนบ่น รักไม่เท่าเทียม รักน้องๆไม่เท่าเทียม อ่ะ รักเท่าเทียมนะ เอ้า ไม่ขึ้น ตังทำอะไร อันนี้คุณ HGHB เนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ สู้ต่อไปค่ะ อีอี อีอี เราจะ สู้ ต่อ ไหน ต่อไปค่ะ โอเค แม็ก คุณแม็ก โอเค ขอบคุณค่ะ อ๋อ เขาเป็นนี้ด้วยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ มากๆค่ะ ให้หัวใจไปด้วย อ้าว เมื่อกี้เราลืมให้ อันนี้อะไรเนี่ย เราพิมพ์ผิด เอาไป 4 ดวง 4 ดวงเท่ากัน อันนี้แถมให้นะ อ้าว ทำไมมันกลายเป็นไพ่ล่ะเนี่ย โอเค อันนี้เลข3ก็มา ไป โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่าเนาะ วันนี้แบบเขาก็มาเล่นต่อจาก part ที่แล้วนั่นแหละ บู มา เข้ามาถึงก็เหมือนเดิม เลขตัวละครก่อน เบงก้า เบงก้าค่อยทีหลังนะ เราขอเอาตัวโรเซียไว้ก่อน นี่ น่ารักไง ตัวโรเซีย นี่ อันนี้ก็จะแลกของตัวลีฟ น้องลีฟที่น่ารัก เขาตอนนี้เขาจะปั้น3ตัว เขาตั้งใจไว้ 3ตัวอะไร 5ตัวหรือเปล่า ตกเลขแล้วตอนนี้ อันนี้เหลืออีก5นาที เอากดไปเลยให้หมด โอ้ใกล้จะหมดแล้ว รู้สึกว่าอีกไม่นานเราจะแลกได้น้อยแล้วอะ โอเค เก็บไปก่อน เสียดายอะ ใครรู้วิธีหาไอ้เจ้านี่มั่งเนี่ย หาแบบเยอะๆอะ คงจะแบบต้องซื้ออย่างเดียวแน่เลย ว้าว ว้าว โอ้โห มาเลย ตอบช้าหรือว่าอะไรยังไงต้องขออภัยด้วย เพราะว่าช่วงนี้เขาวุ่นๆ หลายเรื่องนิดนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห มา ตัว member ของเขา เป็นไง การ์ดยังแลกไม่ครบ แต่ก็ จะค่อยๆเก็บตัวละครไปเรื่อยๆ อ้าว กดผิด จังเหรอ กดผิด รับไปก่อน มีอะไรก็รับไปก่อนเด้อ โอ้ member นี่จะเป็นแบบ member เรา ดูขอดู Evolution หน่อยสิ นี่ยังเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 9 1 9 9 2 18 9 3 21 9 4 36 9 5 45 9 5 45 2 4 6 เหลืออีก54ชิ้นน่ะ อันนี้เหลือกี่ชิ้น เขาว่าแบบรีบนี่น่าจะใกล้อัพแล้ว <coughs> จามอีกแล้ว มันเหลืออีกเท่าไหร่ ไปทำ quest ดีกว่า ใครแบบทำ quest เดี๋ยว มันมี quest หนึ่งที่เขาแบบทำไม่ผ่าน ใครแบบรู้วิธีทำบอกเขาหน่อยนะ quest ที่17เนี่ย ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่7/10 เอ้ย 17/14อ่ะ ใครแบบรู้ก็บอกหน่อยนะ เขาเล่นไม่ผ่านอ่ะ เวลามันหมด มา เรามาเก็บ quest ต่อ ใครชอบ quest เนื้อเรื่องก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆเปื่อยๆ ขอ skip ได้ไหม ไม่ต้อง skip แล้วกัน หรือว่า skip ดิ skip ดีกว่าช้า มันช้า โอเคนะ โอเค มาปุ๊บกด จุ๊บ หุ่นยนต์มาแล้ว ปุ๊บปุ๊บ อุ๊ย อะไรเนี่ย กดผิดแอะ ปุ๊บ ไหนอีกตัวหนึ่ง มาใส่ก่อนเลย ไปจ้ะ อยู่ไหน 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 ไปเลยจ้า อ๋อ ตรงนี้เรากดไปแล้วเนาะ เหลือตรงไหนอีกเนี่ย
やっぱりここにいる。任務の報酬もこの私がもらってあげる。次か。まあ行こう。実験はそうか。痛い。地獄に連れてもっとたくさんの痛みを感じさせて。痛い。地獄。
โอเค ผ่าน quest แล้ว ผ่าน quest แล้ว ผ่าน quest แล้ว โอ้โห โอเค ได้อยู่ มาดูเจ้านี่ต่อ อุ้ย อันนี้ต้องให้ตั้งเท่าไหร่นี่ ให้นาทีเยอะจัง ให้ตั้ง4นาทีไหม เดี๋ยวนะ ประมาณ4นาทีได้อะ วันนี้น่าจะได้แบบเล่นน้อยแน่ๆ ไป เหลือเท่าไหร่ มา อ้าว ผ่านเฉย ปื๊ด
私の剣の炎はすべて大丈夫です。大丈夫です。紅蓮で全てを終結させる。私の剣の炎は全ての障害を焼き尽くします。大丈夫です。
ちびっこ、ぶち壊して、ぶち壊していいよね。実験を続行する。
容赦しませんよ。大丈夫です。
ちょっとやばいかも。
大丈夫です。やってみせる。ちびっこ。もう行こう。破滅の開始。実験を続行する。
なお、現在 HP がやや危険領域。
โยโย่
大丈夫です。
やばいかも。紅蓮で全てを終結させる。大丈夫です。敵はどこですか？必ずまた負けるはずです。
โอ้ย ตายแล้วหนึ่งตัว ไม่รอดแน่
実験を
ๆสู้ๆนะ
続行する。
โอ้เรื่องนี้น่าจะเปลี่ยนตัวแต่แรก
全てを終結させる。
21号生存確認完了。敵全滅。
ผ่านอะแต่น่าจะได้ไม่ครบอะโอ้ย ได้น้อยจัง โอ้โห ได้ไม่ครบจริงด้วย โอ้ หมดตาแล้วเด้อ หมดตาแล้ว มีอะไรบ้าง ชีวิตของคนเก็บ quest ประจำวัน วันนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยังไงก็ใครรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกเขาด้วยนะ บ๊ายบาย